เช้าๆนะครับ มาดูสวนข้างบ้าน มาเก็บดอกเพกานะครับ เพื่อนๆมาดูดอกเพกานะครับ เก็บทุกวันนะครับ เราจะเอาไปกินดิบก็ได้นะฮะกินดิบๆแบบนี้เลยกับลาบนะหรือเอาไปลวกก็ได้นะครับไปลวกกิน ออกขมอร่อยนะครับ นะฮะ หล่นทุกวันนะครับ <coughs> หล่นทุกวันเลย นะครับ อีกนะครับ เยอะมากๆนะครับ ลวกกินนะครับ ลวกก็ได้กินสดก็ได้นะครับ ขมอร่อยนะครับคนที่ชอบนะ ดอกนึง ดอกนี้เก่าแล้วนะครับ มีอีกไหม งาม <coughs> ไว้ลวกนะครับ เช้าๆเก็บดอกเพกากันนะครับเก็บทุกวันกินทุกวันนะครับกินทั้งดอกกินทั้งผลไม่หมดเลยนะครับ ช่วงนี้ ออกดอกทุกวันนะครับ ปลูกไว้2ต้นเดี๋ยวดูต้นฮะ อันนี้ต้นใหญ่ อีกต้นหนึ่งฮะ ปลูกไว้ใหญ่สูงมากฮะ อันนี้มีมะรุมด้วยมะรุมออกลูกเต็มเลยนะครับ มีมะรุมมีจำปีเพกานะครับ แข่งกันขึ้นสูงเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ได้เพกากินแล้วครับผมข้างบ้านนะครับสวัสดีครับ